แบบของ I เป็น introvert
แล้วทุกคนอ่ะจะคิดว่า Pinich extrovert นะคะ แต่เอาจริงอะใช่ แต่ก็ไม่ คือแบบ
เออ
get ปะคือภายนอกอะค่ะ ก็แบบคุยได้ ถ้าจะพูดก็พูดได้ แต่แบบไม่พูดดีกว่าอะไรแบบนั้นเนาะเราอยู่นิ่งๆดีกว่า ทุกคนไปดูพิมพ์เยอะนะ หนูมาไลฟ์แป๊บเดียวค่ะ ไม่แจ้งแต่ใช่ไหม
มา
ทุกคน
ฉันทำเบคอนโห
เอ่อ region ของ อยู่ ที่ US ใช่ไหมคะ
ใช่ คือเหมือนแบบ คือเหมือน I อะเปลี่ยนแล้วมาอยู่ไทย แต่ว่า I อะสมัคร account เนี้ย ตอนที่ I อยู่อเมริกา ตอนที่ I เรียนที่อเมริกา ก็คือมันเป็น account ใหม่เว้ย แล้วเสียงไปไหนอะอ๋อโอเคเออแล้วก็เหมือนแบบ
account ดีนะ
I ก็เหมือนย้ายกลับมาใช่ป่ะ แล้วตอนแรกอะที่อเมริกามันมีอีกแอปหนึ่งเป็นแบบแอปแบบ เป็นแอปแบบ แอป TikTok อีกอันนึงอะ
Music อะไรนั่นว่า Music
ฮะ
อ่ะมันชื่อว่า Music อะไรสักอย่างว่า Musically อะไรสักอย่างมา
อ๋อ Musical.ly อะนะ
ใช่ปะหรือว่าคนละอัน
ทำไมเราถึงไปคุย topic นั้นนะ
ไม่ถือว่าอันนี้คือแอป TikTok ของ
you เอา I กลับมาก่อน เฮ้ย
US ที่ชื่อว่า Musically ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันคือ TikTok แบบเป็น TikTok เลยแต่คนละอันแบบหน้าตาเหมือนกันเป๊ะแต่ว่าเป็น
เหมือนเดิม
ใช่แต่ว่ามันคือ I โหลดที่นู่นอะแล้วมันเหมือน
อ่า
I ใช้แบบว่า Apple ID อันนั้นใช่ไหม เออก็เลยเหมือนโหลดอันนั้นแล้วพอ I กลับไทยมา I ก็เหมือนเห็นว่ามันมี TikTok อีกอันนึง I ก็เลยโหลดมา แล้วพอย้ายกลับมาไทยใช่ป่ะช่วงแรกๆอ่ะมันก็ยังขึ้น feed ที่ไทยอยู่แล้วทำไมโทรศัพท์ I มันเอียงตามไหม เออแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บเอิ่ม I พูดถึงไหนแล้วอะ อ๋อ I ก็ <laughs> I กลับมาแล้วมันก็ขึ้น feed อยู่แบบหนึ่งแล้วแบบพอ I เลิกเล่นไปใช่ป่ะช่วงปีที่แล้วอะที่ I บินเยอะๆอะแบบไปประเทศนู้นประเทศนี้ใช่ป่ะ มันก็เลยเหมือนเริ่มแบบหายออกจาก feed อะแล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บพอกลับมาไทยรอบสุดท้ายอะมันก็ใช้แบบมันก็ไม่ขึ้นเลยแล้วก็พวก feature แบบ TikTok Shop อะไรเงี้ย I ก็ไม่มี
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เวลาแบบลูกค้าแบบว่าอยากแบบอยากจ้างใช่ป่ะเราขอให้ติดตะกร้าเงี้ย
ที่ตะกร้า
I ก็จะรับงานนั้นไม่ได้เพราะว่า
เออ
TikTok I อะติดตะกร้าไม่ได้
พี่ก็อาจจะต้องแบบ สร้างอีก account ที่นี่ ใช่ไหม
I สร้างอีก account แล้ว แล้วมันเข้าได้ใช่ป่ะวิวเยอะกว่า main อีกแต่ว่าคนไม่ follow ไม่เข้าใจทำไม
ทุกคนไป follow พิมพ์แล้วแปะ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  account
เราชื่อเราไม่เราชื่อ IG ชื่อ TikTok คืออะไรดูวะ เจก้า love burrito เพราะ I ชอบกิน burrito แล้วใครจะไปหา I เจอ คือชื่อแบบ
พิมพ์ไว้ทุกคนไปดูพิมพ์ช่วงนี้ด้วยค่ะ เข้าไปเลยตอนนี้เลย หน
you พูดูเหมือนไม่ you พูดเหมือน I กำลังจะเป็นอะไร ไปดูพิมพ์ช่วงนี้ ไปดูใจเขาที น้องเป็นอะไรคะ แล้วแสงอยู่ต้องดีขนาดนั้นไหม คือ I เป็นคนไลฟ์แต่คือแสง I หน้ามืดเวอร์ หมุนหมุนหมุน Wait, what is going on? ทำไมไม่ได้ยินเสียงอยู่อ่ะ Why, why, why?
เสียงไม่ใช่โทรศัพท์เข้า ทุกคนหนูต้องไปแล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนไปกดเข้าไปดูช่องพิมพ์ตอนนี้เลยหนูต้องไปแล้วเมนจะโดนด่าแล้วบ๊ายบายนะพิมพ์
โอเค
ทุกคนไปดูพิมพ์นะคะ หนูต้องไปแล้ว
อ๋อคือเราออกไปข้างนอกอ๋อ it's Friday night
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ถ่ายวิดีโอค่ะ
อ๋อไปทำงาน อ๋อ โอเคค่ะทุกคน
ใช่ใช่ใช่บ๊ายบายทุกคน
แต่แล้วถ้าพี่โนไปแล้วพี่จะคุยกับใคร
ให้ทุกคนไปกดเข้าหาพิมพ์ตอนนี้ เลย แล้วพิมพ์ว่าทุกคน พิมพ์ว่าทุกคน ขอปิดแอร์ก่อนคือแบบว่ารีโมทมันพังอะทุกคน
ทุกคนทำไมต้อง ทำไมอยู่ต้องพูดคำว่าทุกคนแบบยาวๆ ทำไมต้องทุกคน
มันติด <laughs> พูดเองแล้วคนก็เอาไปตัดต่อเป็นเพลง
อ๋อ
EDM
จริงเหรอ
<laughs> ใช่
แกงทุกคนตายละ
ถ้าจะไปก็ต้องบอกว่าบุยเร็วๆพูดเอาใจทุกคนหน่อย
ตายละ อะไรอะไรนะไปปุ๋ย
บุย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 แบบบุย
ปุ๋ยเหรอ เร็วมาก
บายบุยทุกคนบุย
สักพักพรุ่งนี้เดี๋ยวพิมพ์เข้าแก๊งกับทุกคนนะคะ อะไรนะ แก๊งบุย
เดี๋ยวให้พิมพ์แต่งตัวสวยๆเลย
ให้พิมพ์อะไรนะ
แต่งตัวสวยๆเลย
ตัวแต่ไม่ทันแล้ว เพื่อนจะอีกแป๊บก็จะเข้านอนแล้วอาบน้ำนอน
ไม่อ่ะอ๋อ Friday night ก็เอาพิมพ์ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวนี้ ใช่ไหม
ไปทำงานเนี่ยคะ แต่วันนี้ก็คิดอยู่อาจจะไปข้างนอกหรือเปล่า
ยังไม่ไปยังไม่ไป เหมือนว่าจะมาแล้ว เพราะว่า สักครู่นะคะหนู
เขาแบบเมินคำถามหนูอะ
อะไรนะคะเอ๊ะเมื่อกี้ยูพูดอะไรนะ
เข้ามาแล้วอะ
อ๋อไม่ได้ยินเลยอันนี้ไม่ได้ยินเลยไม่ได้เดี๋ยวขอดูก่อนว่าใช่หรือเปล่า
อืม ไปไงอะไปไหนอะ
ก็ไม่เห็นจะมาเลย อ๋อถ่ายกับพี่นิกกี้ค่ะ
อื
อันนี้ถ่ายงานนะทุกคนไม่ใช่แบบโอ้โอ้อะ
ม
เฮ้ยแป๊บนึงนะยูขอค้างแป๊บนึงนะขอโทรแป๊บ
หูดับ ทำไมหูดับอะ ฮะโอ้ยเปียโนไปแล้วมันเหงามาก แล้วอะไรคือหูดับ ด้วยช่วยแปลไทยเป็นไทยให้หน่อยได้ไหมคะ เราจะเปียโนอะไรคือหูดับ เปียโนหูดับ ทำไมอยู่หูดับ
ว่าแบบทำไมไม่ได้ยิน ทำไมไม่ได้ยิน
หูดับโรคอ๋อ
like ถ้าเป็นไม่ได้ยินอ่ะ
หูดับ อ๋อหูดับคือ อ๋อไอ้นึกว่าหูดับอ๋อไอ้นึกว่าหูดับคือกินหมู
<laughs> ไม่ใช่หมูดิบใช่ไหม
อ๋อทำเป็นไม่ได้คำถาม
ไม่ได้ยินไม่แต่เมื่อกี้ไม่ได้ยินจริงๆอาจจะแบบลงจากข้างบนแล้วเปลี่ยนเน็ตมั้ง
ของเถอะ ความรักมันบังหูหรือเปล่าคะ
เดา ใช่
อ่า ไอซี
ชอบมองบนมาก
แล้วเมื่อไหร่ เราขอร้อง
อะไรนะคะ
เมื่อไหร่เราจะได้เจอกัน
หุยทุกคน นี่พิมพ์อยู่กับหนูตอนสงกรานต์เลย อันนี้แบบเป็นครั้งแรกที่ได้เจอหลายหลายปีแล้วก็
อืม เสื้อหาย เสื้อหายด้วยนะ
เสื้อ
เสื้อไอหาย
มันอยู่ไหน
เสื้อสีขาวอ่ะก็อกไอลืมไปในห้องน้ำ
อ๋อเหรอให้ถามให้ปะ
ต้องไม่คืออยู่ใครจะไปเจอไอว่ามันกลายเป็นอยู่ในรถขยะสักคันแล้ว มันอยู่หรือเปล่าว่าเสื้อไออ่ะมันก็เหมือนผ้าเช็ดหน้านะ
เอาไปทิ้ง
หมายถึง
อาจจะเอาไปเช็ดห้องน้ำ
มันก็แบบว่า เออแล้วทำยังไงให้มันเปลี่ยน TikTok เป็นแบบ ประเทศไทยได้นะ มันมีวิธีไหม
ใช่ทุกคนบอกได้ไหมคะว่าเปลี่ยน region ยังไงเหมือนต้องเข้าไปใน setting ตอนนั้นหนูทำแล้วหนูเปลี่ยนไปประเทศไทยแล้วด้วยแล้วก็มันก็ไม่เปลี่ยนอ่ะหนูไม่รู้แต่ช่วยพิมพ์ก่อนทุกคน
หรือเราไปบุกบริษัท TikTok พี่คะ
หรอมีที่ไทยไหมอ่ะ
หนูไม่อยากสร้าง ที่ไทยมี แต่ไอล้อเล่นนะเราคงไม่ทำอย่างนั้นใช่ไหม
หนูว่าเขา ไม่สนใจ
อยู่ตอนนิกกี้หัวแตกไหมครับอ๋อนี่ไปวันหลังจากนั้นจำได้เลยที่เขาใส่หมวก
ใช่อันนี้วันที่สองอันนี้ไปอีกวันอีกรอบค่ะ
บอกว่าห้ามโดนน้ำ
ใช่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 อุ้ยใช่ รู้รู้หมดคนนี้เพราะว่า
รู้เพราะอะไรรู้ป่ะรู้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า คือหัวเขาห้ามโดนน้ำใช่ไหมแต่เขาถอดหมวกให้เปียโนใส่
คิดแล้วจะพูด ไม่ต้องพูด
จริงๆแล้วนี่คือแบบงงมากเพราะเนี้ยเป็นคนช้าแล้วก็แบบอ้าวหัวแตกไม่ใช่เหรอในหมอบอกห้ามโดนน้ำไงก็คือแบบตอนไปถึงอ่ะคือทุกคนแบบว่าโชว์นี่เขาหัวแตกแบบเมื่อวานเรามาแบบว่าคือเขาแบบสปิริตเต็มร้อยไอ้ก็แบบอ๋อเออแบบ you สู้จริงๆแหละแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยแล้วสักพักหนึ่งลงไปข้างล่างสงสัยเพื่อนเพื่อนหนูสวยเกินมั้งเป็นหนูสวยเกินเดี๋ยวฝรั่งแถวนั้นมารุมจีบไม่ได้ไงต้องปิดหน้า
ใช่ คือข้างล่างอะค่ะ
หมวกแบบหมวกใหญ่มากเขาเห็นว่าหมวกเม็กซิกันอะแบบปิดนี้เลยใส่หมวกแล้วไอ้ก็หันไปอ้าวแล้วหัวอยู่เปียกเปียก
มันจะ ไม่ใช่หมวกแบบคาวบอยเลย แต่ว่าข้างล่างมันจะโดนน้ำใช่ไหมคะแบบเขา splash น้ำก็จะโดนหัวพี่นิกกี้
อ่าเดี๋ยวหน้า อ๋อ
ใช่ใช่
อ่าหมวกก็เลยต้องย้ายเจ้าของไปอยู่กับเปียโนแทน
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาน่าจะกลัวไม่หล่อมั้งไม่รู้อะ <laughs> มันเป็นหมวกคาร์บอยอะ
เอาอีก
ใช่
อ๋อคือคนในไลฟ์คือเขามาเพื่อแบบเขาต้องการให้แบบฉันเผาเธอ
MVP อีกแล้วเดี๋ยวทุกคนก็เรียกพิมพ์นิช MVP อย่างนี้
ไม่แล้วคนทักมาถามเยอะมากเรื่องข่าวอ่ะของยูอ่ะกับพี่นิกกี้อ่ะ
คนทุกคนพูดแบบนี้เพื่อนหนูทุกคน
ทักเออประเด็นคืออะไรรู้ไหมคะดิฉันไม่เคยไม่คือเป็นคนแบบเป็นคนเหมือนแบบไม่ทำอะไรเลยชีวิตวันๆอยู่บ้านเล่นกับหมา ไม่ทำอะไรเลยไม่เห็นข่าวอะไรทั้งนั้นคือเห็นจากยูคนเดียวแล้วก็แบบ
พิมผมไม่รู้ แล้วเอาจริงพิมน่าจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดนะตอนนั้นแล้วก็ควรที่จะรู้พิมน่าจะพูดไปเลยว่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอยู่ในเหตุการณ์ทุกตอนพูดเลยพิมอยู่กับหนูตลอดตอนนั้นอะไม่รู้อะค่ะแต่ว่า
รู้เรื่องออนไลน์เนี่ย
ออนไลน์นี่คือ
ไม่รู้เรื่องในข่าวเลยแต่คือรู้ตัวจริงไงหมายถึงว่าตัวจริงคือเจออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นคนไม่พูดไงกันมาจนกระทั่งเห็นข่าวแล้วไอ้ก็แบบอ้าว
พิมยังมาถามหนูเลย
เออแล้วไอ้ก็แบบคำถาม
แบบเนี้ยสนุกเลย
เออไอ้ก็ทักไปถามยู
อืมอะไรนะทุกคนทักมาถามหนูเลยแล้วก็เพื่อนหนูทุกคนแบบเออไปดู
งงอ่ะ
TikTok ไม่รู้ไปดู TikTok ก็ตามนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่อยากรู้มากอยากรู้ว่า พ่ออยู่ดุมากไหมเพราะว่า <laughs> คือแบบคือแบบ คือแบบเห็นแล้วกลัวแทนอ่ะ เคยเป็นเพื่อนอยู่ไอเจอพ่ออยู่แบบพ่ออยู่น่ารักไงแต่หมายถึงว่าแบบ
ไม่ใช่พ่อน่ารักกับเพื่อน ก็ต้องถามทุกคนนะคะต้องถาม FC ทุกคนแบบทุกคนอยู่ในเหตุการณ์คุณพ่ออยู่ทุกเหตุการณ์แล้วคุณพ่อก็
เมาเมา
พูดไม่ได้
จบ เรื่องวันนี้นะคะก็จะอาจจะจบ เพียงเท่านี้นะคะ
เขาไม่ได้หรอเห็นไหมบอกแล้วทุกคนพี่กี้ใส่สีขาวมาเลย
น้องฝากแสตมป์บัตรเด็ก ฮะ
น้อง
เออฝากสแตมป์บัตรหน่อยแล้ว
ของพี่ไมเคิลมา ไม่คือ
เกิดเรื่องอะไร
พอชมว่าใส่เสื้อสีขาวแล้วขึ้นก็คือ
เพราะว่าแต่งตัวไง
มาสักหน่อยเฮ้ย
ดูดีอะไรเงี้ย ไม่สนใจเพื่อนแล้วก็ว่างั้นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทุกคนทุกไอต้องทำเสียงเหมือนเปียโนได้ปะ
เข้าไปก่อนเข้าก่อน
ทุกคนเขาอยู่ด้วยกันละ
พวกค
เอา
นนี้
จะไปสวัสดีแล้วจะไปสวัสดีพ่อจะดูไหมล่ะ
ไอเป็นซีนค่ะ
ไม่ได้
จะดูไหมล่ะ
ไม่ได้
หัวหายแตกแล้วเหรอ
เราบอกพ่อ
ไม่ได้เจอมาหลายปีหลายเดือนเกิน
บอกใครแต่งแล้วเหรอ
อ๋อ สวัสดีจ้าน้องพิมพ์
ไม่มีเข้าไปเปิด
สงสัยมีคน take care ดีหรือเปล่าพี่นิกกี้
ไม่จริงเลย
นี่ อันนี้ไม่เคยหยุดเห่าเลยนะคะตัวนี้
พ่อครับ ดีครับดีครับ
โอ้ยอยากเห็นพูโดอ่ะ พูโดอยู่ตัวใหญ่ยัง
ใหญ่แล้วรู้ว่าคือไม่ได้ซื้อแบบ teacup นะคะ แบบตั้งใจซื้อแบบปกติไม่ใช่แบบของอังกฤษอะไรเงี้ยก็จะใหญ่มากใช่ไหม แต่ว่าแบบของเกาหลีก็จะตัวเล็กๆ
อืม
Hi
เอาไปของเกาหลี
พี่กีตาร์
โอ้โห
คิม
ค่ะ
หัวสอง
สวัสดีครับ
ไม่เคยเจอ
โอ้ยวันนั้นพี่กินอดเลย
เป็นไงบ้างพี่
อร่อยน้องกินกับพริกอ่ะแต่พี่ใส่น้ำจิ้มสุกี้เพิ่มอร่อยมากเลย
อ๋อ ต้องไปลองไหมที่สุกี้
ใช่ใช่น้ำจิ้มสุกี้อะพวกพันท้าย
โอ้ยยังไม่เจอหมาเลยเปียโน
อร่อยเลยอะ
ยังไม่เคยเจอเมะเลย
เดี๋ยวรอบหน้าลอง
อ่าชื่ออะไรอ่ะเปียโนอยากได้มาก
ผัดกับ พวกหมูน้องไม่เอาพวกหมูสับอะไรมาผัดมา
โคโค่
เดี๋ยวลองเลยแล้วพี่ลองชิม
ถ้าอยากเลี้ยงอีกตัวนึงแต่ว่ามันถูกเกิน
ปั้นเป็นหมูก้อน
พี่ว่าโอเคถ้าเป็นหมูกรอบโอเคนะ
เอออยากกินอ่ะ
ได้
อืม
ชอบกินหมูก้อน
ใช่ครับพ่อกินหมูก้อนทอดครับแม่
อุ้ย
สวัสดีครับแม่
เป็นงาน บ๊ายบาย <coughs> ไม่สบายเลย
เราจะแยกย้ายแล้วเหรอเพื่อน
อ๋อ
น้องระวังโกโก้ออกปิดประตูไว้
อ๋อใช่เข้าไปแล้ว กดเชียร์ได้ยังไม่ได้เชียร์เลย
ตอนวันนี้ไปทำอะไรอ่ะถ่ายคอนเทนต์เหรอ
เออไม่อันนี้เป็นงานนะคะแบบเป็นงาน แบบว่าไม่ใช่แบบโอโออะไม่ใช่แบบ
อืมอืมอืม
เฮ้ยรองเท้าหายไปเลยนะ
ว้าว
ไว้
โปรดแปลภาษาเปียโนเป็นภาษาไทยทีค่ะ
มีคนเอารองเท้าเก็บไป เออโอโอคือรายการพี่นิกกี้ขับสาว
อ๋อ
ใช่ แต่ว่าไม่ได้ออกอันนั้นบอกว่าแสน แสน subscribers แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ทำ YouTube แสน followers แล้วก็จะ ออก แต่
อืม เขาบอกว่าโอโอตอนโสดตอนนี้ไม่โสดแล้ว
ได้ขึ้นคุยได้เลย
สวัสดีค่ะพี่มา
มีไหมเครื่องพี่
โอเคเพื่อน
อ๋อพี่
พยา เคยเจอพี่มาก่อนไหม
ไม่
เอาเหรอ
ผมเป็น FC ครับ
ใช่อ่ะ
สวัสดีครับ ผมเป็น FC ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่เห็นตาหนูสวยๆนะ
ขึ้นรถหนู ไป
หนูว่า end live ไหมอะ เพราะว่า
เออ
ไม่เดี๋ยวคุณเมโนเขาไลฟ์
โอเคเปียโนไปทำงานเถอะ
TikTok
จะเอาไฟนี้ไหมครับ
ไม่เป็นไร ขึ้นอ่ะบัตรเนาะ หิวนะ
พี่นิกกี้ไม่ได้ติดลูกเจี๊ยบหนูอีกแล้ว
ยังไม่ได้กินข้าวเลยอะไรนะ
พี่นิกกี้ไม่ติดลูกเจี๊ยบหนูอีกแล้วเห็นไหม
ไม่กินลูกเจี๊ยบคืออะไร
ไม่เขาซื้อลูกเจี๊ยบให้พี่แล้วเขาก็แบบว่าทำน่ารักแบบต้องพก
อ่า ไอซีพี่ไม่เอาใจเพื่อนหนูบ้างเหรอ
อ๋อเพื่อนกันนะเข้าข้างกัน
อ้าวมันก็
ยิ้มแห้งเมื่อกี้นะ
ย่องอย่างนั้นอยู่แล้ว คือเน็ต เน็ตใคร เน็ตใครคือเน็ตเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยทำไมอยู่ดีเงียบอ่ะ
ได้ยินไหมอ่ะ
เขาอยู่ ได้ยินเมื่อกี้มันเหมือนเน็ตหลุดหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อเน็ตค้างหน้าหนูค้างไหมอ่ะ
หน้าเธอไม่ค้างค่ะ
ไฟโหลด
เปียโนเราเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันอ่ะ
ฮะ พรุ่งนี้
คือนัด
หรือคืนนี้ไหม
เอาไอยังมีเสลดอยู่เลยจะไปเที่ยวอีกเอ้า ตายแล้ว
อ๋อ
โอ้ยไอยังมีเสลดอยู่เลยยังจะคืนนี้
เราไม่สบายด้วยเพื่อนฉันโอเคเลย
ตายแล้ว ไม่ได้บอกพ่อแล้วเดี๋ยวกลับมาส่ง
แล้วพี่นิกก็ไปต่อ
อะไร
พี่นิกก็ไปต่อเลย
ไม่ใช่บอกพ่อแล้วว่ากลับมาส่ง
แล้วไงพี่นิกก็
ไม่พ่อบอกว่าโอเค
มันไม่แฟร์นะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนหนูจะไม่ได้ออก มันไม่แฟร์เลย
ทุกคน อ๋อ
โอเคเป็นเลยเดี๋ยวคุยกัน
บ๊ายบายพิมพ์ทุกคนไปดูพิมพ์นะคะจุ๊บๆบ๊ายบาย